วันนี้เริ่มแล้ว ฝนชุดใหม่เตรียมจ่อกระหน่ำไทยทุกภาค ฝนเพิ่ม ฝนตกหนักบางแห่ง รีบเก็บผลผลิตด่วน จากการอัปเดตล่าสุดวันนี้ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บริเวณประเทศไทยของเราเริ่มได้รับอิทธิพลจากหย่อมความกดอากาศต่ำ ที่อยู่บริเวณทะเลจีนใต้ หมุนวนสาดนำความชื้นเข้าปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางและภาคตะวันออกทำให้ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม บริเวณประเทศไทยตอนบนจะมีฝนเพิ่มขึ้นเป็นร้อยละ สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่ หลังจากนั้นการกระจายตัวของฝนจะเพิ่มขึ้นอีก ในช่วงวันที่ สามสิบ ตุลาคม ถึง สาม พฤศจิกายน เป็นร้อยละ สี่สิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง สภาพอากาศแปรปรวนต้นฤดูหนาว ระวังพืชผลทางการเกษตรในขณะที่ภาคใต้ต้องรับมือกับฝนที่ตกต่อเนื่อง และฝนตกหนักบางแห่ง ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมถึง สาม พฤศจิกายน เตรียมรับมือ